สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่ง บาทก็ซื้อของได้นะครับ เป็นรายการที่พี่อั้นจะมารีวิวนะครับ กับของราคา หนึ่ง บาทที่พี่อั้นซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ กับวันนี้นะจ๊ะ กับ dodolove ทิชชู่สำหรับเด็กอ่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมี หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่นนะครับ แล้วก็ Make in พี อาร์ ซี นะครับ หรือ People Republic of China นะครับ ก็ถ้าเกิดใครเห็น พี อาร์ ซี นะครับ ก็คือนะครับ People Republic of China นะครับ ก็ประเทศจีนอะไรจ้ะ แล้วก็ตัวนี้นะครับได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่น เฮ้ย แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่นของเขาอะต่างจากทั่วไปนะครับ อันนี้คือของจีนทั่วไปนะครับ ไอเนี่ยได้มา สองร้อยสิบ แผ่น ไอนี่ได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่น ไอเนี่ยน้อยกว่าไอนี่นะครับ เก้าสิบ แผ่นนะครับ เฮ้ย แต่คุณดูสิ เนี่ยความต่างของขนาดนะครับ แล้วก็พื้นที่นะครับ เออ เฮ้ย แสดงว่าเขาก็ค่อนข้างที่อะไรครับ นะครับ ใส่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าขนาดตั้งแต่ทิชชู่ก็ต้องใหญ่กว่าไอตัวนั้นอยู่แล้วล่ะ มา คราวนี้นะครับ นี่มีช่องแกะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแกะกันเลยจ้าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ดึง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 ก็ซื้อมาช่วง flash sale ช่วงหนึ่งบาทนะครับ ใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปรอจังหวะนะครับ ช่วงหนึ่งบาทเอานะจ๊ะ แล้วก็ซื้อได้ก็โอเคนะครับ เพราะว่าบางทีพี่อันรีวิวไปหลายตัวไง แล้วบางคนถามว่าพี่อันทำไมไม่ได้หนึ่งบาทสักที เออ มันก็ต้องรอจังหวะนะจ๊ะ มันต้องรอจังหวะนะจ๊ะ อันนี้พี่อันก็รอมาพักหนึ่งนะครับ ถึงได้นะครับ กับราคาหนึ่งบาทนะครับ โอเคนะครับ เฮ้ย ค่อนข้างดีนะ บอกเลย ค่อนข้างดีแล้วก็ใช้ได้นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเป็นทิชชู่หนึ่งบาทจากจีนนะครับ เป็นของยี่ห้ออื่นทั่วไปอ่ะนะครับ เวลามันใช้อ่ะ บางยี่ห้อนะ แต่ที่ปากเนี่ย เรารู้เลยว่าให้มันสากๆ ไอ้นี่ก็ไม่ค่อยสากเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคเลย ค่อนข้างใช้ได้ ใช้ได้ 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 แล้วก็ตรงนี้มีอะไรด้วยเนี่ย เหมือนกับเขาจะทำอะไรเป็นลายนะครับ ก็นะครับ ก็เขียนว่าทิชชู่สำหรับเด็กอ่อนอ่ะ ก็พูดตรงนะ <laughs> คือมันก็เทียบกับสกอตเอ็กต้าไม่ได้อะถ้าเกิดคุณต้องการดีๆนะครับ คุณก็ต้องไปซื้อสกอตเอ็กต้าทำอะไรยี่สิบสามสิบบาทนะครับ แต่เนี่ยหนึ่งบาทนะครับ ลดราคาหนึ่งบาท ของมันก็ตามราคานะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีนะครับ แล้วก็เนี่ยไม่ได้สากมาก เพราะเวลาที่พี่อันลองทิชชู่นะ พี่อันจะลองเนี้ยมาแตะตรงปาก จะรู้เลย เพราะว่าปากพี่อันไม่ได้หนาไง ดังนั้นเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดมันหยาบมันจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันหยาบ แต่อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ใช้ได้ ก็เอามาเช็ดมือเช็ดอะไรเช็ดหน้าได้นะครับ ตามมาตรฐานเพราะเขาเขาผ่านอยู่นะครับ ก็โอเคครับ อืมเหนียวก็ได้ในระดับที่นะครับ ตามมามาตรฐานจ้ะเนี่ย โอเค ก็พูดตรงๆนะ ถ้าถามว่าพี่อันมันต่างกับทิชชู่หนึ่งบาทจากจีนยังไงเหรอ มันก็หนึ่งมันจีนเหมือนกัน แต่นะครับ เหมือนกับเขาว่าทำอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ อี เอ็ม อ่ะแล้วให้เกรดมันสูงกว่ากันนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับสูงกว่ากันนิดหนึ่งแล้วก็ให้มันมีขนาดใหญ่กว่านะครับเนี่ยเพราะทิชชู่จากจีนเห็นไหมอาจจะมาเทียบกันเลยเห็นไหมอันนี้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มันมันต่างกันตั้งแต่ขนาดแล้วนะครับแล้วก็ทำเป็น โอ อี เอ็ม แบบอะไร ให้มันมีระดับขึ้นมานิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะไอ้นี่ก็เหนือกว่ายี่ห้อจีนทั่วไปนิดนึงนะครับเพราะเขาทำเป็นลักษณะเหมือน โอ อี เอ็ม แล้วก็สั่งให้มันผลิตเดียวกันนิดนึงนะครับเพราะสุดท้ายก็มันก็หนึ่งบาทมันก็อะไรจ้ะมันก็เข้าใจของก็ตามราคานะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ดีครับโอเคครับเพื่อพอจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ